และจังหวัดภูเก็ตนะคะก็เดินหน้าค่ะรุกจัดกิจกรรมโรงเรียนยุติธรรมอุปถัมภ์เรื่องของยุวชนคนยุติธรรมเสริมภูมิคุ้มกันสังคมแก่เยาวชนไม่ตกเป็นเหยื่อหรือผู้กระทำความผิดในสังคมค่ะ นายโสภณสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการโรงเรียนยุติธรรมอุปถัมภ์ยุวชนคนยุติธรรมณห้องประชุมม่วงเทพรัตน์โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตโดยมีนายวิเชียรชัยสอนผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยผู้บริหารโรงเรียนคณะวิทยากรเจ้าหน้าที่และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะกิจกรรมดังกล่าวนะคะก็จัดขึ้นเพื่อที่จะเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแก่เยาวชนในภูเก็ตให้ตระหนักถึงคุณค่าของตนเองและไม่ตกเป็นเหยื่อหรือผู้กระทำความผิดในสังคมสร้างสังคมที่เคารพกฎหมายและมีภูมิคุ้มกันทางสังคมอย่างยั่งยืนดึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะและวิทยากรผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้แก่นักเรียนผ่านกิจกรรมที่เน้นความเข้าใจในด้านกฎหมายและทักษะการดูแลตนเองจากภัยอันตรายในชีวิตประจำวันค่ะ
ทั้งนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้กล่าวชื่นชมโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตที่ให้การสนับสนุนพื้นที่และร่วมเป็นต้นแบบในการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมสำหรับเยาวชนและโครงการดังกล่าวถือเป็นหนึ่งในความพยายามของจังหวัดภูเก็ตในการส่งเสริมความปลอดภัยและความมั่นคงของเยาวชนซึ่งสะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างภาครัฐและสถานศึกษาอย่างชัดเจนเพื่อเตรียมความพร้อมให้เยาวชนก้าวสู่วัยผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคตครับ